คนชอบถามผมมากเลยนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่ไร้สาระมากเลย คือแบบไม่กลัวล้มเหรอ ไม่กลัวพลาดเหรอ แล้วถ้าพลาดทำไงดีไอ้เหี้ยบอกเขาทุกรอบเลยนะเว้ยว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะพลาดเว้ยคือถ้าอยู่สังเกตเห็นแบบนักมวยที่โคตรเก่งอะไม่มีใครเข้ามาในเวทีคิดว่าตัวเองจะแพ้หรอก เหี้ยทุกคนเข้ามาในเวทีคือแบบ กูชนะ
ถูก
คนชอบแต่หลายหลายคนแม่งชอบแบบแผน A แผน B อะแผน A คือชนะใช่แผน B คือแพ้แล้วไงต่อเหี้ยกูไม่มีแผน B เว้ย
ถูกต้อง
ไอ้คือ A และ B คือทำไงให้ A work ให้ได้
ก็ใช่ก็เหมือนกัน ผมพูดเลยนะนักธุรกิจเลย ถ้าทำแล้วกลัวล้ม ถ้าทำแล้วกลัวแพ้อยู่เฉยๆจริง ๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะขับรถไปเชียงใหม่แล้วคุณกลัวน้ำมันหมดคุณกลัวรถเสีย มึงอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเสี่ยงกลัวนักนี่กลัวแพ้นักไม่ใช่หรอไม่ต้องเริ่ม
อืม
อย่ากลัวทำไปเลย ผมทำธุรกิจมาผมไม่เคยคิดว่าผมจะแพ้ด้วยซ้ำไป ผมไม่เคยกลัวแพ้ ผมมั่นใจว่าผมทำดีที่สุดแล้ว การทำธุรกิจหรือว่าการทำอะไรบางอย่างที่เราตั้งใจทำออกมา ถ้าเรามั่นใจตัวเองเราเตรียมการมาดีเราตั้งใจหรือเราโฟกัสกับมันอ่ะ มันไม่มีคำว่าแพ้ มันไม่มีคำว่าแพ้ในหัว มันแพ้ไม่ได้ เราต้องตั้งจากความคิดของเราก่อน ว่าเราจะไม่แพ้
อืม
ถ้าไม่แพ้มันก็ไม่แพ้จริงๆ แต่ถ้าเราคิดว่ามันจะแพ้ มันจะมีแพ้
โอกาสแพ้สูงกว่าเดิมด้วย
โอกาสแพ้สูงเกิน เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าสำคัญที่สุดคือมันคือจิตใจ ความคิดมันสำคัญ
อืม อืม
ความคิดคุณแข็งแรงแค่ไหน คุณแกร่งแค่ไหน คุณโหดแค่ไหน มันจะกลายมาเป็นการกระทำถ้าคุณคิดว่าคุณจะแพ้ มันก็แพ้แล้วล่ะ มันต้องลงมือทำคุณก็แพ้ ดังนั้นเวลาทำอะไรก็ตามแต่อย่าพยายามคิดว่ามันจะแพ้ แต่คุณต้อง make sure ว่าต้องทำให้มันเต็มที่ ถึงแพ้ก็แพ้แบบภูมิใจ แพ้แบบ ก็แพ้ แต่ทำเต็มที่แล้ว ทุกวันนี้ต่อให้ผมแพ้ ผมก็ไม่เสียดาย เพราะผมทำงานเต็มที่แล้ว ใช่ เพราะอย่างเดียวเลยคือเราทำเต็มที่หรือยัง แค่นี้เอง